นี่เราเจอรถ ริ้วพิเศษนะครับ ลากรถดีเซลราง กำลังขับรถตามอยู่นะไม่รู้ว่าจะทันไหมแต่คิดว่าน่าจะทันนะครับ ไม้กั้นก็ยังไม่ลง เนี่ยเป็นรถ DAEWOO ได้คุณปู่ GEK นะครับลากทั้งหมด4คัน GEK 4006 ครับ คุณปู่มาแล้วครับ 4006 น่าจะลากรถเข้าเก็บที่ย่านกรุงเทพนะครับ GEK 4006 ผ่านไปแล้ว มาแล้วครับ อย่างแรก ได้ดีเซลรางนะครับ4คัน นี่ก็น่าจะ เตรียมซ่อมทั้งหมดนะ ผ่านไปแล้วครับแล้วก็ไม้กั้น เตรียมยก1 2 3ยกขึ้นแล้วครับ กลับไปก่อนครับมอไซค์ออกก่อนเลยว้าว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ